รักไว้อย่าไล่ล่างปัญหาโช ได้ปะ
ได้
พี่ขอฝากให้เจ้า พี่ขอฝากให้เจ้า ต่างเมื่อบัดย้ำไก่ อย่ารอตา
เป็นตานั้นในฟอนต์นะครับ เอาไป
รถแห่ดาตีบ่พี่น้องรถแห่มวนบ่ เออจ้างเด้อจ้างเด้อก็ได้
เฮ้ยเฮ้ย
มาเจ้าจงคืน
โอ้ย สันดินสะดวกน้ำเบาสำหน่อยจะมาหามือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชิบเชิบเชิบ
ขึ้นมาบันเงินสั้นมันเก่าก็เป็นหน้าเจ้าขึ้นเจ้าอย่าลอง
อย่าลืมนะพี่น้องเด้อต้องเสียบอยู่ในหันละนั่นเห็นว่าถูกมัน
ลองยังหลายเถอะไม่ได้จ้างกูจักบาทไหม
เอา กับบอสจ้างจากบาทกับบอสแถมให้พี่น้องจากเพลงสองเพลงแน่เนาะ
ส่วนกูมากูก็มาแล้วเด้เฮ็ดจะได้คัน เฮ็ดจะได้ส่วนมากูก็มาเฮ็ดหยังกูก็เฮ็ด กูลองเพลงเดียวมันเป็นหยังมีปัญหาหยังบอกก่อน จ้างลง30,000โอเคไปเดี๋ยวนี้ล่ะ เสียเงินขาดแล้ว ไม่อยากแป๊บ
สปอร์ตครับเนาะ
ไม่หยังนี่มันคืออยู่จังซี่ น้ำเข่าบ่โอ้เออดีแล้วตัว
พี่น้องครับมวลซืนนะครับอยู่ศาลปูของเฮาแล้วนะครับพี่น้องอย่าลืมตามไปให้กำลังใจอีกนะครับตั้งแต่ช่วงของกลัวๆเป็นต้นไปนะครับอยู่ที่บัญจีดแห่ไปวัดกูนะครับไปจุดบังไฟน้ำกันกับทีมงานเสียงวิหกนกพงศกรครับพี่น้องครับขอบพระคุณพี่น้องชาวบ้านไผ่จานหลายๆเด้อนะครับขอบพระคุณนะครับคุณพ่อผู้ใหญ่พร้อมนะครับที่ประสานนะครับให้นกพงศกรมานะครับผมแสดงนะครับถวายปูในมือนี้นะครับผม
ครับ
มือว่านนี่มาขอพรเพิ่นมาขอพรน้ำปูเพิ่น
ขอว่าจังใดละเท่า
ขอว่าสาธุปูเอ้ยสะดอกเมตตาในเด้อเมตตานกพงศกรกับน้องอาอายแน่ปล่อยซิงเกิลไม่9 โมงเช้ามือว่านนี่ขอให้ล้านแตกภายใน3 มือในเด้อบ่สั่น
ขอให้ล้านแตกภายใน3 มือ
บัดนี้ปูแล้วเฝ้าไหม
ว่า
มือนี่สิแตกล้านแล้วเด้นี่ เออปูจะไหนมาเฝ้าแต่ขอบคุณปูเด้อ
อนุโมทนาสาธุ
สาธุนะครับผม
โอ้ยปูจะเป็นดีให้ดีขาดเนาะ
มูแม่ปั้นจนว่าเมียไอ้เตี๋ย คือจังปั้นผ่านี่ติแม่ บ่ได้รับบ่ได้นอนนี่ติแม่ โอ้จะเป็นใส่อารมณ์คักเนาะ แม่
เมื่อวานนี่ครับก็นั่น
เพลงใดแม่
ตอนอาอายออกไปซ้อมเพลงกันบ่
ครับผม
หัวงอกๆนางอยู่หน้าเวทีค่ะบ่ยอมแพ้
เป็นจังไหน
สองอย่างก็
สองมือกราบ
ลงตรงศาลเจ้าแม่นะเห็นแตะปาก
โอ้ ว้าว
ฉันประทับใจคักมองนี่ล่ะ
มันคือลองเป็นเร็วแต่สันนี่เนาะ
อิหลีคักก็นั่น
อะไรครับ
ตอนก็สายหลมไวอยเห็นไหมเสียงหลมไวอยดังค่อยๆอ้อยอินในหูสากุระเอิญกูผู้เฒ่าไวอยดัง
เออ <laughs> โอ้ดีดีดีเพื่อนเมตตาลูก
ประ ทับใจที่สุดนี่
ผมเพื่อนเมตตาลูกนะครับผมอีหลากัน standby ได้ลูกเด้อจะน้อยอีพ่อที่ตัดของกลุ่มปิดมาลองเพลงให้แม่แม่ฟังเขียนสคริปต์ไปให้20เพลงรวดมื้อนี้
นี่ ผู้ใดอยากฟัง
น้องอาอายสกนาพร
ใจเสาะบนเกาะนาคีแบบสดๆพี่น้องต้องเบิ่งในกลุ่มปีด
แมนกดลิงก์ด้านล่างเลยนะครับพี่เบิ้ง stream live ตอนนี้กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
แมนครับหรือว่าพี่น้องทักไปที่เพจหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะครับ
เมื่อคืนนี้ก็ได้กระแสตอบรับจากพี่น้องทางบ้านไผ่
ครับ
อย่างหล่นหลามเลยหนาเวทีพี่น้องเอ้ยบ่มีหอดมองสิอยู่ครับ
คักอีหลี
พี่น้องหม่นเข้ามาหนาเวที
ครับ
นะครับตเล็กเวทีนกพงศกรจนเบี้ยวเบิดเลย
<laughs> และที่สำคัญ
บ่แม่นพี่น้องแง่เขามาหา น้องอาอาย
และที่สำคัญครับตั้งแต่วงมาบ่เคยมีความภาคภูมิใจสีเว้าปานนี้จักเทีย
ครับ ครับ
ผลงานเพลงซิงเกิลอันดับหนึ่งพูน่ะโอ้ยเป็นอย่างที่แบบฉันขนหัวลุกฉันขนหัวลุก
โอ้ย
อีหลี
ข่อยบอกกล้าหนหัวลูกเลยเหรอแม่
<laughs> เป็นอย่าง
ข่อยยันผมข่อยโลนเบิด
เอาไหมโอ้ยฉันตื่นเต้นคักหลายประกาศเพลงอันดับหนึ่งในมาแรงหมอยฉันโลดประมาณ10 เต็มเนี่ยละ พอใจไป
ปูเอ้ยเอาง่วงมาตบปากเพื่อนได้มาบอกพอดี
<laughs> ถ้าเห็นปูแล้วถ่าฉัน
ทาครับบ่
ถ่าครับว่าเอาพ่อมาหอดปั๊บฝนเศร้า
แมน
อีหลี
บ่เป็นเจ้าของเป็นแม่แรงติ สิมาบายเจ้าของปูถาอีหยัง
ฉันวางงั้นล่ะเมื่อวานคือกันเขาเรียนที่บ้านไผ่เห็นบ่
เออ
ฟื้นคึมฟ้าคึมฝนมาเพราะฉัน
มืดมั่วมามืดมั่วมาเลยมือ
มืดมัวมาเลยเพราะฉันหอดไปที่ปั๊บแจงออกจางปัง
นี่
ฉันเลยบอกไอออดว่าไอออดพูดละตกตอนฮอเศร้าละฉันนี่ออกจากวัดปั๊บบึ้ม
เนี่ย
สรุปคอยเป็นอย่างนี้
แม่แรง
เออ
เจ้ายุบันข้อปีกายนี่
เออ
บ่ถ่วมกะแรง
คือวาง
บังเอิญว่าถ่วมหน้าไม่หอยบ่ได้กินเขาจักเม็ดปีกาย